สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่ ตอนนี้เป็นเวลาที่ผมปกติไม่ค่อยไลฟ์ แต่ว่านี่ผมเพิ่ง เพิ่งเสร็จงาน เพิ่งกลับบ้านมา เอ่อ เรียกว่าอะไรอะ อาบน้ำ ใช่ วันนี้เหมือนว่าเขาจะประกาศ part สองใช่ไหมครับ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะ ผมเพิ่งถ่ายรูปชูสองนิ้วไปวันนี้ เดี๋ยวรอให้เขาไปตัดใส่กรอบก่อน <laughs> แล้วก็ เออเดี๋ยวน่าจะได้โพสต์กัน น่าจะวันนี้แหละมั้ง หรือว่าต้องโพสต์เลย ไม่แน่ใจว่าต้องโพสต์เลยหรือเปล่า แต่ว่านั่นแหละ โอ้ สวัสดีครับพี่โอบ สวัสดีครับพี่นัท สวัสดีครับ โอ้โห เยอะแยะมากมาย สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่นี้ ผมไม่มีอะไรทำ ก็เลยมา ลาลาลาไลฟ์ วันนี้เป็นวันที่ผมไปทำอะไรที่ ไปทำอะไรที่ ไปทำอะไรที่น่าสนใจ แต่ว่ายังบอกไม่ได้ว่าคืออะไร แต่ว่า เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นกันแน่นอนนะจ๊ะ นี่เป็นไงล่ะ ลงเลยพี่เจมส์คนอื่นเขาลงไปเยอะแล้ว อ้าวจริงเหรอ คนอื่นเขาลงแล้วเหรอ อ้าวเหรอ โอเค โอเค ได้ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวลง เดี๋ยวลงนะ ใจเย็นนะ ขอไลฟ์เสร็จก่อนเนาะ ฮัลโหล bro ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ Hi, I've been your <laughs> a fan since day one. Okay J P thank you. เฮ้ย ลุก yo bro ทุกคนคิดว่าผมทำอะไรดีตอนนี้ผมว่าง ผมว่าง ช่วยคิด ช่วยคิดหน่อยว่าทำอะไรดีนะ ว่าง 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 โอ้ มันจ้าเหลือเกิน โอ้ยพี่แฟกสวัสดีครับ เพลงคนอกหักเหรอ ช่วงเนี้ยผมชอบฟังแบบ เศร้าๆอ่ะ เพลงเศร้าๆ ไม่รู้เป็นอะไร เนี่ยอย่างใน playlist ผมตอนนี้นะ ที่ผมเปิด ใน YouTube บ่อยๆ จะมีวันนี้ปีที่แล้ว คงคาที่พี่ป๊อปปองกูลเอามาร้องเนี่ย แล้วก็ เนี่ย รักคุณเข้าแล้ว วันนั้นฝนก็ตกแบบนี้นี่แหละ ก้าวกาย ใกล้เกินเนอะเพลงนี้ดี เพลงนี้ดี เนี่ย แค่เธอ นี่มันจะเป็นอะไรเศร้าๆไม่รู้เป็นอะไร รู้สึกว่าฟังง่ายดิ ใครเข้ามาแล้วบ้างเนี่ย หุยกิน พบเขาโหยขอคุยหน่อยสิ คุณสตางค์กิติภพ ว่างเปล่าอ่ะ เข้ามาคุยกันหน่อยสิ จบ จบสตางค์ ท่านสตางค์ ท่านสตางค์ต่างๆทำอะไรอ่ะ หุย หุย สวัสดีครับ โอ้โห โอ้โหอยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหน ไหนอะ
เฮ้ย เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ชาย
เดี๋ยว เดี๋ยว สวัสดี อยู่กองถ่ายครับ
ทำอะไรอ่ะ อ๋ออยู่กองถ่าย
อยู่กองถ่าย ถั่วต้มนี่อันหนึ่ง
วีอาร์
ใช่แล้ว
โอ้โห
ทำอะไรอ่ะ
นี่ถึง ตอนนี้ว่างเนี่ยตอนนี้ว่างไม่มีอะไรทำ
เอาเหรออุ้ยใส่เสื้อคอเต่าด้วย
ใช่ประเทศไทยตอนนี้มันมันมันหนาว
มันหนาวซะเหลือเกิน
<laughs> มันหนาว
สงกรานต์กูจะตาย ร้อนมาก
เออร้อนร้อนแบบร้อนเกินไปวันนี้ก็ไปถ่ายงานแบบกลางแดดมาโคตรร้อนเลย
อืม
นี่ช่วงนี้คุณ
โอ้ยคิดถึงยังเลย
คุณหายหายหัวไปไหนเนี่ยฮะ คุณ
อะไรนะ
ช่วงนี้คุณหายหัวไปไหน introvert มากนะ
ผมไม่ได้หายหัว ผมก็ทำงานของผมอยู่สงกรานต์ก็ก็ก็ทำงานครับ เพราะแต่ว่าวันที่วันที่ไม่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ได้ทำงานก็ อยู่แต่ห้องนะ อยู่แต่บ้านนะ
นี่ไง introvert นะเราอะ
มันร้อนไม่ไหว ฮะ
introvert นะ
นิดนึงนิดนึงมันร้อนอ่ะคุณพี่
<laughs> คนอื่นเขาคิดถึงกัน
เออ นี่อยู่ไหนเนี่ยอยู่อยู่อยู่ห้องเหรอ
ใช่อยู่ห้อง ตอนนี้ไม่มีอะไรทำเนี่ยทำเพิ่งทำงานเสร็จ
มึง มึงใส่คอเต่านี่มึงสุดยอดจริงๆมึงใส่ช่วงนี้
ไม่ก็เมื่อกี้
นี่มาทัก
แบบมันไม่มีอะไรใส่เลยมาใส่
มาทักทายหน่อย อ๋อ
เฮ้ยสวัสดีครับพี่ชายเอ้ยแป๊บนึงขอขอทายก่อนว่านี่คือเจเจหรือเอเจ
ครับดีครับคนนี้คนนี้ชื่ออะไรคน คนนี้ชื่ออะไร ลองเดา
คนเนี้ยนะคนเนี้ยเป็นพี่
เออ
เจเจอย่างแน่นอน
เฮ้ย เฮ้ย มันเก่งว่ะ เออ แต่ว่าเจเจเติมนิฟหน่อยนะตอนเนี้ย
<laughs> ตั้งผมมีอะไรจะมาเล่าให้คุณฟังแต่เดี๋ยวไว้เล่าหลังไมค์นะโอเคไหม
จ๋า ตามสิ เล่ามา
หลังไมค์
อะไรนะ
หลังไมค์หลังไมค์เล่าตรงนี้ไม่ได้เล่าตรงนี้ไม่ได้
ได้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 แต่ผมคิดว่าผมดูไม่ไม่หมายถึงว่าได้ได้เดี๋ยวไปค่อยไปหลังไมค์
ไม่ได้ ไม่ อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โอเค
ตกใจหมดเล่าตรงนี้ไม่ได้แน่นอนนี่คิวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ฮะ
คิวที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
มาร์คนี่คิวอันนี้คิวที่เท่าไหร่แล้วนะ
โอ้โหง่วงง่วงนอนง่วงนอน
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
เหลืออีก อืมอันนี้เขาเรียกว่าซีรีส์มาราธอน
เหลืออีกสามร้อยคิว
เหลืออีกสามร้อยคิว
ไม่
ถ่ายกันทั้งปี
อ่าเหลือเหลืออีกประมาณหกมั้งห้าหกใช่ปะ
โอ้
แปดคิว
แปด
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ถึง
เจ็บปวด
หกคิว
เดี๋ยวต้องบินไปถ่ายเชียงใหม่ ด้วย
บินไปถ่ายอีกรอบเหรอ
ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้
ใช่มีต่างจังหวัดอีก
โอ้ my god โอ้โหโชคดีนะครับ
อุ้ยคิดถึงเจมีไนน์อ่ะหลังจากไลฟ์วันนั้นก็ไม่ได้คุยกันอีกเลยวันที่ไลฟ์กับภูวินอ่ะ
สู้ๆนะ อุ้ยมากอดมากอด อะไรเป็นอะไรอ่ะ <laughs> นี่คุณ แอล โอ แอล อ่ะคุณคิดเพลงหรือยัง
อืม คิดแล้วได้แล้วสองเพลง
อันนี้คือของคู่คุณใช่ไหมหรือว่าอะไร
ใช่ใช่ใช่ของคู่ผมเฮ้ยแต่ผมรู้แล้วว่าคุณร้องเพลงอะไรอ่ะ
คุณรู้ได้ไงผมยังไม่รู้ตัวเองเลย
ผมเก่งอันนะอันนะไม่รู้ตัวเอง
จริงๆไม่รู้คือรู้ของตัวเองว่าตัวเองจะทำอะไรแต่ไม่รู้ของโฟร์ว่าโฟร์จะทำอะไร
เออแต่ผมรู้ไงว่าคุณจะทำอะไร
ผมจะทำอะไรอ่ะ
อ้าวผมคนผมพูดไปเดี๋ยวผมรู้จริงก็เท่ากับ spoil ไง
อ๋อเหรอเหรอขอขอ ติ๊ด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 หนึ่งได้ไหม
หมายถึงว่าอะไรของคุณอะนะที่คิดว่าผมรู้อะนะ
เออ เออไม่รู้หรอกจะบ้าเหรอ
ก็ อ่ะ สองเพลงอ่ะสองเพลงตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันนะ
โอเคโอเคโอเค
ถูกแล้วล่ะ
โอเคโอเค
ถูกแล้วล่ะ
เฮ้ยรู้จริงว่ะรู้จริง อย่ารู้เยอะได้ปะ
ว้าว
แล้วรู้ป่ะโฟร์จะทำอะไร
อะไรนะ อะไรนะ
รู้ป่ะโฟร์จะทำอะไร
รู้ว่าโฟร์จะทำอะไร
รู้ รู้เปล่าว่าโฟร์โฟร์จะทำอะไร
รู้
ทำไมรู้ว่ากูไม่รู้วะ
อันนะอันนะ
อาจารย์
ไอ้เหี้ย เหมือนคนบ้าเลยแล้วนะ
อันนี้ไม่เรียกว่า spoil นะ
ไม่โฟร์ก็เต้นไงโฟร์ก็เต้นไง
อ่าเออเต้นเต้นก็แบบอาจจะมีปวดหัวนิดหน่อยก็เลยเลยต้องเลยต้องลูบหัว
เออก็เลย
อ่าอ่าอุ้ยภูวินตั้งศักดิ์ยืนมาว่ะ
ใช่
อ้าวไม่ได้อยู่กองเดียวกันเหรอ
ว่างกันอีกแล้ว อยู่แต่ว่าตอนนี้ภูวินไม่รู้อยู่ไหนเพราะว่าพอดีว่าเพิ่งย้าย location มานะจ๊ะ
อ่าย้าย location
ใช่คืนนี้ยาวๆครับผมเที่ยงคืนตีหนึ่ง
โอ้สู้ๆนะ นี่
สู้ตาย
ซีรีส์ของคุณผมว่าน่าจะถ่ายแบบคูณสองของผมอะ
อ่าสี่เออเกือบห้าสิบคิวอะ
ใช่
ซีรีส์มาราธอน
ของผมยี่ ของผมยี่สิบเก้า
เท่าไหร่นะ
ยี่สิบเก้า
เก้า ตอนแฟนผมเท่าไหร่นะสามสิบสามสิบสี่ได้ปะ
สาม ไม่สามสิบต้นๆอ่ะ แต่อันนี้ My Love นี่เขา เร่งถ่ายไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่มีคิวไปทำงาน
เอาไม่ได้เร่งอย่าอย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดเร่งถ่ายพูดว่านักแสดงน่ะมันมีคุณภาพต้องพูดแบบนี้
จริงก็ เลยผ่านไปได้เร็ว ไอ้เหี้ยแต่ถ้าออกมาแสดงไม่ดีนะกู อุ้ยอุ้ยชวนภูวินหน่อยดีกว่า
อุ้ยเออเออชวนมาสิ วินอยู่ไหนอ่ะ เออ ถ่ายกองเดียวกันนะซีรีส์เรื่องเดียวกันโลเดียวกันแต่ว่าไม่รู้ว่าภู
ไอ้ตั้ง
ว่าไงจ๊ะ
วิน เอาตั้งอยู่ไหนเนี่ย
ไม่กักเลยเนี่ย
มึงอยู่ที่เดียวกับกูใช่ไหม
ตอน
อะไรนะ
มึงยังอยู่ที่เดียวกับกูใช่ไหม
ไม่ไม่ได้อยู่ที่เดียวกับมึงกูกำลังจะออก
อ๋อ อ๋อลืม เดี๋ยวค่อยมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไอ้ตั้งนี่มันเท่ว่ะใส่แว่นอีกแล้ว
นั่ง
จริง
นั่งนั่งกินนั่งกินเฉาก๊วยนมสดอยู่กำลังจะออกกำลังจะออก
อืมโอ้โห แว่นแว่นมาสะท้อนเลยว่าคุณกำลังไลฟ์อยู่อ่ะ
ฮะ
เออใส่ใส่แว่นดำแล้วเท่ว่ะ
อืม มันดีมันเป็นแว่นสายตาใส่ไว้
อ่า
ทำไมคุณหล่อขนาดนี้วะ
เก๊ก
จริง
ภูมิใจวะ
เอ้า ก็แน่นอนอยู่แล้ววะ
ไหนลองถอดแว่นสิลองถอดลองถอดแว่นหน่อย
ถอด แว่นหน่อย
เร็วถอดแว่นหน่อย
โอ้ โห โอ้ไม่ไหวไม่ไหว
พี่เจมส์สุดยอด
หล่อมาก
ไปแล้ว
ตายแล้วนี่มันเทพบุตรหรือเปล่าเนี่ย
กูมาเพื่อช็อตทองคำไปแล้วบ๊ายบาย
โอเคโอเคไปไปไปบ๊ายบาย
อ่ะเตะไปแล้ว
ผมมาไวไปไวด้วย
สุดยอดนะเมื่อกี้พอภูวินถอดแว่นนะเรา เรายังซิงค์กันอยู่นะ
เออ เออเออ เรายังเรายังพอได้กันอยู่เรายังไม่ขาดหาย
เออ
พี่
แล้วแล้วโชว์อื่นนะโชว์โชว์อื่นนะ โชว์อื่นใน แอล แอล อ่ะ เราต้องร้องด้วยกันนะ
หรอ
ปีเนี้ย
ผมไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เออผมก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันพูดไปก่อน
อ๋ออ๋อ โอเคโอเคได้ได้ แต่ใน แอล แอล เนี่ยจะมีเครื่องดนตรีให้ทุกคนเล่นอย่างแน่นอน คุณคุณได้จองไว้หรือยังว่าเครื่องดนตรีของคุณคืออะไร
อ่า เอาผมเล่นกีตาร์ไงผมเล่นกีตาร์เป็นอยู่อย่างเดียวพี่
อ๋อโอเคโอเค
เฮ้ยแต่ว่าตอนนั้นตอนนั้นที่ไปดูคอนเสิร์ตเจมส์โฟร์มันเท่มากแล้วมันมีซีนหนึ่งที่
นี่เขา
ที่คุณอะไรนะเล่นไปทีละอย่างอ่ะ
อ๋อไอเพลงไวไลท์ใช่ป่ะที่มันที่มันเป็น loop ใช่ป่ะ
เออใช่ใช่เท่เท่แล้วก็
นั่นผมเท่อยู่แล้วผมรู้
กูไม่น่าพูดเลยกูขอถอนคำพูดนะ
เอ้าเราต้องน้อมรับคำชม
อ่า
อืม พี่พี่พี่ไปนอนก่อนไหม
อ๋อ
ตาดู
ง่วงก็ง่วงหิวก็หิว
ตาดูไม่ไหวแล้ว โอ้เศร้าเศร้าเศร้าแล้วนี่คุณไม่มีแบบเรียกว่าอะไรอ่ะถ่ายซีนต่อไปเหรอ
มีแต่ว่าคือตอนนี้คือรอไนท์เลยก็เลยว่าง
ฮะ รอในตั้งแต่ห้าโมงสี่สิบเนี่ยนะ
ร้อยสี่โมง สี่โมงแล้วตั้งแต่สี่โมงไม่คือความจริงอ่ะเขาเขาก็วางเบรกมาให้มันต่อเนื่องแหละแต่ว่านักแสดงเรื่องนี้ก็คุณภาพอีกไงก็แบบถ่ายเสร็จเร็วไงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ แล้ว คุณภาพอีกแล้ว
แบบว่า cut cut หนึ่ง take หนึ่ง cut หนึ่ง take หนึ่งอย่างเงี้ยมันพอไงมันแบบมันเป็นความสามารถของส่วนตัวนะ
อืม
เสร็จแล้วทำผมได้เลยเก่งเหลือเกิน
เก่ง ทำไมมันเก่งจังเลยอ่ะ
เก่งเหลือเกิน
เก่งจังเลย แล้วเขาทำในไม่ได้เหรอ
เฮ้ยผมอยาก อะไรนะ
เขาทำในไม่ได้เหรอ
เอาดอไง คุณรู้จักพระคุณเป็นญาติกับพระอาทิตย์ปะล่ะเขาไม่บอกให้หน่อย ว่ามืดเลยตอนนี้
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เฮ้ย
เดี๋ยวผมทำแล้วคุณจะตกใจดิ
ผม ผมมีเรื่องผมมีเรื่องมาถาม
ว่า
คือตอนนั้นอ่ะภูวินเมียวคลิปมาให้ดูใช่ไหม
ว่า
ที่มันจะมีคลิปใน TikTok อันนึงก็เขียนว่าก่อนจะเป็นเมียเป็นผัวมาก่อนคุณอยู่อันไหนวินนี่สตางค์หรือสตางค์วินนี่ อยากรู้
อ๋อ อันนี้ อันนี้เรื่องโพ
อยากรู้ว่าอยากรู้ว่าจริงๆอ่ะอยากรู้จริงๆวินนี่สตางค์หรือสตางค์วินนี่ gemini คุณจะยิ้มทำไม
อ่ะก่อนหน้านี้นะผมสตางค์วินนี่
ฮะ ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้สตางค์วินนี่
ทำไม ทำไมก่อนหน้านี้สตางค์วินนี่อ่าบอกเหตุผลมาทำไมทำไมก่อนหน้านี้ทำไมวะ
โอ้ โหดูเล่นซาวดิเส้นเล่นซาวซะห้าวเลย
อ่า
แต่ว่า
อ่าโอเค
ผมว่าคุณคุณมีความแบบเรียกว่าอะไรอ่ะคือทั้งชีวิตจริงด้วยชีวิตจริงอ่ะมันเรียกว่าอะไรคุณจะเป็นคนที่ดูแลคนอื่นเก่งเป็นคนที่อะ เออแต่ว่าวินนี่จะแบบออกแนวออกแนวน่ารักไงออกแนวแบบ อย่างเงี้ยออกแนวที่ที่ครูอนุเนะอะ
เออ
เออ ใช่แต่ว่าพอพอมาเรื่องนี้แล้วเนี่ยผมเห็นที่ที่คุณไปเล่นเล่นอะไรกันอะที่มันเป็น
วี อาร์ หนู วีอาร์ เรื่องที่กูถ่ายอยู่เลยนะ
เออเออ เออเออนั่นแหละโอ้โหคุณนี่โอ้ยแบ๊วแบ๊วเลย
เออเขาเรียกว่า น้องน้อย ด้วยบทไง
ด้วยบทด้วยบทเป็นน้องน้อยแต่ชีวิตจริง
ด้วยบท ชีวิตจริงก็ต้องสตาร์มินี่นะครับ
ชีวิตจริง <laughs> จำเอาไว้นะทุกคนมันคือสตางค์วินนี่หรือว่า หรือว่าอะไร เดี๋ยวพูดว่าสตางค์วินนี่กูโดนด่าอีกไม่เอาวินนี่สตางค์ครับทุกคน
อืม มึงนี่มันสุดยอดจริง
เนี่ยนี่ไปไปได้ไปเที่ยวไหนวะเนี่ยไอ้สงกรานต์
ไม่ครับ
ไม่เลยเหรอ
ใช่ครับทำงานก็มีมีออกไปทำงานมีไปอีเวนต์ที่สี่ใช่ แล้วก็สิบสามกับสิบห้าก็อ๋อไปฟิตเนส แล้วก็กลับมานอนที่บ้านครับแค่นั้น
ทำไมมัน introvert จังวะ
ไม่ก็แบบว่าก็คนเยอะไงบางทีเราก็แบบเราเออคนเยอะอะก็เลยฉันขออยู่ในห้องเงียบๆแล้วกัน นั่งดูซีรีส์
ไม่คิดจะสาดน้ำอะไรหน่อยเลย
เออในห้องก็มีฝักบัวอยู่นะ
อ่ะโอเคดีดีหุย
ไม่มันมี story
หุยหุยหุยแป๊บนึงนะ หุยคนในคอมเมนต์บอกว่าพี่นนท์ไลฟ์อยู่
ใครนะ
พี่นนทนนท์น่ะ
อ่าคุณจะไปดูพี่นนท์ไหมล่ะไปแยกย้ายกันตรงนี้ไหมล่ะ
ไปละไปละไปดูดีกว่า อ่ะไปสู้ๆนะสู้
บ๊ายบาย โอเคไปกินข้าวก่อน
ๆได้เลยจ้ากินข้าวให้อร่อยไปเจอกันจ้ะ
บายครับ ไว้เจอกันนะจ๊ะ Miss you so much.
บ๊ายบาย ไปนะทุกคนไปดูพี่นนท์ไลฟ์ก่อนเผื่อว่าผมจะได้เข้าไลฟ์ของพี่นนท์เขาบ้างนะเจอกันบ๊ายบาย